สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะอาทิตย์ได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีกันส่งผลอย่างไรกับคุณบ้างนะคะสำหรับการทำนายคลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะก็ตั้งแต่ช่วงวันที่17กันยายนนะคะไปจนถึงวันที่17ตุลาคม2567ค่ะ เป็นช่วง1เดือนเต็มๆนะคะที่อาทิตย์จะได้มีการย้ายนะคะมาสถิตที่ราศีกันและอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนสหัชชะของชาวกรกฎนะคะในเรือนสหัชชะนะคะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะการเดินทางและการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออาทิตย์นะคะเข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะ อาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนการเงินของคุณนะ พอมาอยู่ในเรือนสหัชชะ นะคะ ส้มมองว่าที่โดดเด่น อาทิตย์เนี่ยคือความดวงเลิศเฉิดฉายใช่ไหมทราบกันดีอยู่แล้วนะคะเป็นพลังงาน energy สดใสร้อนแรงเป็นพลังงานไฟ นะคะถูกแทนด้วยเลข1นะคะเพราะฉะนั้นความที่ดวงเลิศในช่วงนี้นะคะหรือว่าจะมีอะไรใหม่ๆนะคะอย่างพอเวลามีอาทิตย์ย้ายก็จะพูดกันถึงเรื่องรถใหม่บ้านใหม่งานเงินก้อนใหญ่สำหรับชาวกรกฎที่โดดเด่น นะคะจะเป็นในเรื่องของรถใหม่ มีเกณฑ์จะได้ยานพาหนะ นะคะได้ยานพาหนะใหม่ในช่วงนี้จะเป็นยานพาหนะแบบไหนก็ได้นะมีเกณฑ์นะคะที่จะได้ใหม่อย่างที่คาดหวังมานานจะเป็นอะไรที่คุณแบบ มองมานานด้วยต้องบอกแบบนี้นะคะมีและมีในเรื่องของโอกาสในเรื่องเงิน นะคะซึ่งมาจากงานเนี่ยส่วนใหญ่ที่คุณจะได้รับโอกาสใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร นะคะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพูดการเจรจาหรือเป็นการสื่อสารที่อยู่เบื้องหลังก็ได้เป็นการประสานงานเป็นการสื่อสารงานเขียนนะคะแบบนี้ก็ได้เป็นการสื่อสารเบื้องหลังก็ได้นะได้เช่นเดียวกันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการพูดการเจรจาอย่างเดียว แล้วก็เป็นในเรื่องของการเดินทาง นะคะงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง Delivery งานเซลล์งานขายการเดินทางแบบนี้ จะมีในเรื่องของโอกาสเข้ามาทำให้ต้องมีชีพจรลงเท้าแต่ส้มมองว่าเป็นการเดินทางในระยะแบบไม่ไกลมาก เป็นการเดินทางในระยะใกล้ๆนะคะอย่างภายในประเทศอะไรประมาณนี้นะคะจะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องงานทำให้คุณจะต้อง boost energy ละนะคะมีเกณฑ์การเดินทางเยอะนะคะเพื่อไปทำงานเพื่อไปรับทรัพย์ มีเกณฑ์เดินทางรับทรัพย์ นะคะในช่วงประมาณ1เดือนต่อจากนี้เพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะในส่วนที่ อาจจะต้องระวังนะเนื่องจากว่า อาทิตย์เนี่ยนะคะ มาจากเรือนการเงินแล้วมาอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับการสื่อสารการเดินทางอะไรประมาณเนี้ย ส้มมองว่าให้คุณ ดูแลในเรื่องเอกสารทางด้านการเงินให้ดีเพราะว่ายังมีราหูนะคะ คราวนี้คือราหูเนี่ยมีการเล็งอาทิตย์อยู่เพราะฉะนั้นในการพิจารณาเรื่องของเงินเงินทองทองต่างๆคุณต้องใจเย็นๆนะ อย่ารีบร้อนพิจารณาคนพิจารณาเอกสารให้ดีหรือแม้กระทั่งในเรื่องการเดินทาง ก็อย่าประมาทและอย่าใจร้อน ขับรถขับรานะคะขอให้ใจเย็นๆ เนาะจะได้ไม่ลืมเอกสารหลักฐานใดๆด้วยจะได้ไม่ติดขัดนะคะมาดูกันในเรื่องไพ่กันบ้างค่ะ มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมนะคะกับชาวกรกฎเมื่ออาทิตย์อยู่ในเรือนนี้นะ ใบแรกคือไพ่เดทนะคะส้มมองแบบนี้มีอยู่2อย่างคือคุณอาจจะต้องมีการจบกับธุรกิจ การงานต้องบอกแบบนี้นะมีการจบกับธุรกิจการงาน ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกเสียดายอ่ะ เพราะว่าขึ้นไพ่ Knight of Pentacles หัวกลับอาจจะเสียดาย แต่เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆ นะคะหลังจากนั้นอาจจะเป็นธุรกิจใหม่หรือโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาซึ่งมันจะปังกว่าเดิม บอกเลยนะคะนะ อีกกรณีหนึ่งคือเรื่องของการเดินทางเนาะ นะคะอย่างที่บอกไปว่าเรื่องของการเดินทางให้ระมัดระวังค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องการขับรถขับราเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ให้ดูในเรื่องของยางรถยนต์เช็คให้ดีก่อนการเดินทาง นะคะแล้วก็ ใจเย็นๆในการขับรถขับราจะช่วยเลี่ยงได้ดีต้องบอกแบบนี้นะคะนะ ทุกอย่างอะถ้าเกิดว่าไม่ประมาท นะคะ เราก็สามารถที่จะ ป้องกันได้มันก็จะไม่เกิดขึ้นได้เนาะอะไรที่ไม่ดีนะคะ Empress นะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานบอกเลยอย่างที่บอกไปเลยว่ามีเกณฑ์ต้องจบกับงานบางเรื่องธุรกิจบางอย่างแต่ก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆเลยนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณนะแล้วก็มีดวงนะคะทั้งบุรุษและนารีอุปถัมภ์เลย ไพ่ใบใหญ่เลยนะคะ The Empress แล้วก็ไพ่ King of Pentacles นะคะตัวคุณเองด้วยแหละ ที่จะมีความร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นหลังจากที่ได้มีการเปลี่ยนแปลง นะคะจากที่คุณรู้สึกเสียดายอะไรบางอย่าง มันจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ The Empress คือความอุดมสมบูรณ์ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอาหารการกินเรื่องที่ดินต่างๆ หรือบางคนได้รับมรดกของมีค่าจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเป็นโอกาสในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานชัดมากๆค่ะ นะคะเป็นตำแหน่งใหญ่ด้วย ไม่เบาเลยแหละ ต้องบอกแบบนี้นะ ใจเย็นๆนะ Queen of Pentacles หัวกลับใจเย็นๆ แม้กระทั่งในเรื่องการรอตำแหน่งหน้าที่การงาน มันจะมาในเวลาที่เหมาะสม ถ้าคุณใจเย็นนะ ทุกอย่างมันจะดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใจร้อน คุณจะเสียดาย เวลาที่เรื่องราวดีๆมันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนตุลานะ สิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นในเดือนกันยาคุณอาจจะต้องใจเย็นๆก่อน เพราะถ้าเผลอใจร้อนไปเนี่ย แล้วบริวารเห็นเนี่ยมันแลดูไม่ดี อาจจะเสียดายว่า อุ๊ย สิ่งดีๆมันก็มาจริงๆเนาะ แล้วเราจะใจร้อนจะเครียดไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เรื่องราวดีๆมีเข้ามาแน่นอนนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ มาจาก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นผู้ชายนะ ที่ขยันทำงานที่อยู่ใกล้ชิดคุณ มาจากสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ มาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนใกล้ชิด คนรักคู่ครองเพื่อนสนิทต่างเพศ ความฝันของตัวคุณเองหรือความฝันของเขา เลขนำโชคนะคะสำหรับชาวกรกฎได้ 59 นะคะ 59 ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ขอให้ชาวกรกฎทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ มีความสุขมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ